บอกไอดินจะนอนแล้วครับ ไอดินจะนอนแล้วครับ แม่นปะ เดี๋ยวนอนตื่นขึ้นกลับบ้านกับแม่นะ
รถนี่
ครับ
ดีเด้อ
เอาทอง เอ บี ซี ทูแม่ฟังกันนะ
B C F I A
เอา one two three ก็ได้
one two three four five ยกเเป็นหนึ่งได้เช่น
โอ้เก่งจังเลย เอาก็เอ้ยกอไก่ไว้
เอ้ยดอยเอาขวานลงเอาเอาคุยเท่า นะเอาคนทิ้งทอง นั่นเลยล่ะ
ไหว
เราด้านไทยดีเพราะสิ่งที่ดังจะทำนี่มีจะทั่วมีนกกระจังคู่ดัน
ครับ
ตายินโสภา
ครับ ยังอีก
ท้อเสื้อจุงมันมาว่าดังทำสมมง
เอา เอ บี ซี ช่วยแม่ฟังกัน
A B C A B